กระบะตอนเดียว คอกพร้อมเพลาลอย ราคา 250,000 เฮ้ย เอ้าทำไมอ่ะใจป๋าเว้ยกระบะเพลาลอย กระบะเพลาลอยราคา 200,000 กว่าบาทหาได้ที่ไหนจะไปซื้อบอกหน่อย จะไปซื้อหน่อย ซื้ออีกสัก10 คัน ซื้อมาขายต่อ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลโยนะคะอยู่ที่โชว์รูมรถมือสองสมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญโชว์รูมของเรานะคะมี2สาขาค่ะสาขาแรกนะคะอยู่ที่อรัญนะคะตรงที่โยอยู่ตรงนี้สาขาที่2นะคะอยู่ที่ชลบุรีนะคะบ้านเก่าซอย 2อำเภอพานทองบอกเลยคลิปนี้นะรถคอกเพลาลอยการันตีโดยชื่อเสียงเซลโยการันตีรถคอกมาหมดวันนี้จัดเต็มคอกเพลาลอยราคา 200,000 กว่าฟรีดาวน์อย่าลืมชมคลิปนี้เลื่อนผ่านไปไม่กดดูพลาดแล้วพลาดจริงๆวันนี้บอกเลยมาใกล้ๆมาดูใกล้ๆดีมาหาเซลโยมาหาเซลโยบอกเลยการันตีด้วยชื่อเสียงของเซลโยโดยตรง ฟันธงฟรีดาวน์ ฟรีดาวน์ใครอยากได้ฟรีดาวน์จัดไปเลยรถคอกพร้อมเพลาลอยราคา 200,000 กว่าจัดไปเลยวันนี้ใครอยากได้นะ ชมคลิปนี้ไปดีกว่าไปดูเลย เจ๋งอย่างที่ว่าหรือเปล่าไป ดังไม่มีหยบคลิปหน่อย ใครอยากไปมาเร็ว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 1 2 3มาคันแรกคันที่1สาวกอีซูเครื่อง 3,000 ปี 62 เงินดาวแม้แต่บาทเดียวไม่ต้องใช้เงินดาวไม่ต้องใช้ D-Max เครื่อง 3.0 พร้อมใช้งานทุกอย่างครบหมดไปดูกัน คันนี้ Isuzu D-Max เครื่อง 3.0 ตัว S รถปี 62 ราคา 470,000 บาทถ้วนได้กระทับพา ข้อ พร้อมยางบรรทุกฟรีดาวอีกด้วยคันนี้ คันที่2 Isuzu D-Max 1.9 ราคาอยู่ที่ 389,000 บาทโอ้โห 1.9 Blue Power คันนี้ ไปดูกัน มา บอกเลยราคาเนี่ย 389,000 บาทบอกตรงคันนี้นะอยากได้สีสวยด้วย 389,000 บาทจองเลยอย่าช้า ไปดูคันต่อไป รีโวเครื่อง 2.4 รถปี 58 ราคา 350,000 บาทโอ้โหคันนี้นะ สวยเด็ดๆ 350,000 อยากได้นะ จองฟรีดาวไปชมกันเลย คันนี้รีโว 2.4 รถปี 58 ราคา 350,000 คันนี้ฟรีดาวจองเลยรีโว 2.4 ปี 58 ราคา 350,000 คันนี้ฟรีดาวใครหาฟรีดาวอยู่ 3 คันนี้จัดไปเลย ไปดู 2 คันสุดท้าย 2 คันนี้พิเศษสุดๆเลย ราคา 200,000 กว่าคอกพร้อมเพลาลอย ไป
2 hours later.
มาดูทีเด็ดคันนี้เชฟโคโลราโดเครื่อง 2.5 รถปี 56 ราคา 270,000 บาทเท่านั้น คันนี้ได้อะไรบ้างมาดูกันคอกเพลาลอยพร้อมยางบรรทุกแหนบโช้คอ่ะเอ้ยแหนบเอียงวะแหนบโช้คบาร์ครบอยากได้ไปดูกันเลย คันนี้ราคา 270,000 พร้อมคอกเพลาลอย พร้อมใช้งานทุกอย่างเลยค่ะ จองเลย เดี๋ยวเราไปชมคันต่อไป คันนี้ Toyota Vigo 2.7 ราคา 250,000 พร้อมคอกพร้อมเพลาลอย สวยๆ จัดหนักจัดเต็ม แจ้งลงเล่มเรียบร้อยพร้อมใช้งานคันนี้ สนใจไปดูกันเลย ไป 4 ขั้นตอนอยู่ที่บ้านก่อนรถได้ 1. จองผ่านช่องทางออนไลน์ 2. ส่งเอกสารผ่านช่องทางไลน์เพื่อตรวจสอบเครดิตฟรี 3. จัดไฟแนนซ์ฟรีถึงหน้าบ้าน 4. ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านไม่เสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวค่ะ โทรหาเซลโยได้เลยที่เบอร์โทร 099-242-6556 สุดท้ายฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า ไปแล้วเด้อ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญรถมือสองอันดับหนึ่งของภาคตะวันออก รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย